วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการหาเหยื่อนะ เหยื่อที่ใช้ตกปลากดคังนะ นี่นะจะอยู่ เหมือนเพียงทะเลเลยนะ นั่นแหละหายไปแล้ว นี่ ก็จับเอาแบบนี้เลย มันหายไปหมดแล้ว นี่เลย หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ นี่ใช้ตกปลาค้าวปลากดคังนะที่ผมใช้ อยู่ตามริมหาดเลยวิธีการหา ต้องไซส์นี้เท่านั้นนะปลากดคังถึงจะชอบ นี่เลย มันจะโผล่ขึ้นมาตามอย่างนี้นะเนี่ย โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ นี่